สวัสดีทุกคนวันนี้เราพบกับช่องปาเช่จีแทส ซึ่งปาเช่ห่าง หายกันมาสองวันแล้วนะก็เพราะว่าปาเช่ไม่มีเวลาว่าง วันนี้เราก็อยู่ในเกม Scary Teacher นะซึ่งวันนี้ปาเช่ขอขอไม่โชว์หน้านะก็เพราะว่าจะได้เห็นเกมชัดๆนั่นเอง อ่า เข้ามาเล่นเดี๋ยวเราเราเรา นี่เราก็ยังอยู่ในโหมดกีฬาอยู่นะนี่คุณครูปาไม้ ทุกคนในนี้เป็นโฆษณานะไม่ต้องไปสนใจ เฮ้ยขี่ม้าไม่ได้ฉันปาไม้ก็ได้ฮ่าได้เลยจ้ะที่รักเอ้ยยิงปาโอ้โหแม่นมากเลยจ้ะที่รักอืดโอ้โห เท่มากเลยจ้ะที่รักหือโอ้โหเก่งมากเลยจ้ะที่รัก โอ้โหเก่งมากเลย
Can I try?
อย่าลืมสอน ฉันด้วยนะ
Can I try?
อืมโอเคเดี๋ยวฉันจะสอนแก โอ้โห ถ้าปิถ้า ไม้เหลี่ยมขนาดนั้นน่ะคุณครูจะต้องเอา ไปทำ สิ่งที่เล่นที่เล่นแน่ๆเลย เฮ้ย วัคสลีวัสลีน เอ๊ะ เฮ้ยแล้ววัสลีน มันมาจากไหนเอ๊ะ หรือว่าต้องต้องเอาเอาเฮ้ย
What should I wear to the masquerade party?
เอ๊ะหรือว่าต้องเอาไปป้ายนี้อืบเอาวัสลีนป้าย เข้าไปเลยพอปลา
Of course, <laughs> I can look good in everything.
ปลาไม้จะได้จะได้ปลาพลาด เผื่อปลาพลาดเผื่อแต่ถ้าปลาพลาดเผื่อปลาโดนครูมิสทีก็ได้ ต่อไปก็ต้องเป็นลิปสติกเพราะว่าเราจะทำเป้าที่มานั่งนะเว้ยเจอแล้ว มันจะมีสีเออสีแดง สี สีฟ้าแล้วก็สีขาว ต่อเฮ้ยอ่าเจอแล้วสีฟ้า ต่อไปก็สีขาว ห้องนี้ไม่มี แล้วนี่เราหุย เจอแล้วอ่ะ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  โอเคทุกคนเราได้ของมาครบแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูเป้ากันว่ามีสีอะไรอ่า มีสีที่เราหยิบมาพอดีเลยสีแดง สีแดงสีฟ้าสีขาว เอก่อนหน้านี้อ่ะ แล้วถ้าเราจะใส่ลิปสติกลงไปเราต้องทาตรงนี้อือ ใส่ลิป ทาลิปสติกก่อน แล้วก็ แล้วก็ใส่สี แล้วก็ทาด้วยชอล์ก อ่า ต่อไปก็ไปทำเป้าให้ล้ม อ่าต่อไปก็ทำเป้าให้ล้มอืบนี่ ฮ่า ฮ่า ไป ได้เวลาสอนฟรานซิสและฟรานซิสแกพร้อมหรือยังพร้อมแล้วจ้าที่รัก ถ้าพร้อมแล้วงั้นมาเจอฉันที่หลังบ้านนะ โอเค โอเคจ้าที่รัก โอ้ยฉันเมื่อยจังฉันนั่งดีกว่าโอ้ยฟรานซิฟรานซิสแมวตัวไหนมาทำเป้าฉันล้มเนี่ย อืม เอาละจ้ะที่รักเจอเป้าแล้วจ้า เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นั่นมันไม่ใช่เป้านั่นมันมิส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 ทีโอ้ไม่ตายโอ้ไม่ตายแน่ อะไรเหรอเอ้ย อะไรเสียบก้นฉัน เย้สำเร็จนะคะซึ่งวันนี้ไปเชื่อก็ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย